สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะวันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะมาอยู่ที่มาม่าซังโกดังญี่ปุ่นสาขาศาลายานะคะ ตรงนี้เป็นตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโลตัสศาลายานะคะถ้าใครจะมาโกดังแห่งนี้นะคะก็สามารถปักหมุดมาที่โลตัสศาลายาค่ะโกดังนี้อยู่ริมถนนบรมราชชนนีค่ะขาเข้าค่ะเดี๋ยวแลนแลนจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะถ้าใครสนใจค่ะวันนี้มาตามคำเรียกร้องค่ะพาผู้ชมทางบ้านค่ะมาชมเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้ก็มีสินค้ามาลงใหม่แล้วก็ขายของเก่าไปเยอะเลยค่ะแล้ววันนี้เจ๊ไม่อยู่นะคะเจ้าของโกดังไม่อยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะพาเราชมสินค้าค่ะ น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองก่อนน้องชื่ออะไรเอ่ย
ยังไม่เข้า สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะเป็นพนักงานที่ร้านเนี่ยแหละค่ะก็คอยดูแลใช่ทุกโซนเลย
เป็นพนักงานที่ร้าน ทุก
จะเป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ตอบรับลูกค้าเวลาโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคนนี้นี่เองที่คอยคอมเมนต์ตอบใต้คลิปนะคะมาเจอตัวจริงแล้ววันนี้น้องมาทำหน้าที่แทนเจนะคะเพราะว่าเจไม่อยู่ก็เลยจะพาพี่แลนชมเฟอร์นิเจอร์นะคะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ ได้ค่ะได้ ค่ะ
และตอนนี้มีของมาลงใหม่มั้งยัง
มีมาลงใหม่บางส่วนค่ะเนื่องจากว่าลูกค้าตามมาจาก
บางส่วน
YouTube นี่แหละมาจัดไป้เยอะเลยพื้นที่ทำเลยทำให้พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะเจ๊ก็เลยตัดมาก่อน
โอ ค่ะ เนี่ย นี่เห็นไหมผู้ชมขาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเนี่ยสินค้าเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะเลยนะคะอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> เนี่ยค่ะมาใหม่ใช่ อ่านี่
อุ้ยอ๋อนี่ขยายได้ด้วย
อย่างนี้เลย ใช่ยืดหดได้ขยายได้ค่ะ
ยืดหดได้นี่ขยายได้ยืดหดได้นะคะอันนี้ราคา
จะเป็นแบบนี้ ราคา 15,000 บาทค่ะแล้วก็ลด 20%
อันนี้ลด 20%
เหลือ 12,000 บาท
เพราะว่าถ้าเราซื้อครบหมื่นแล้วเนี่ยคือ่ปกติก็จะลด
ใช
20% อยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ลด 20% นะคะ
นี่
อันนี้จะเป็นสำหรับ
อันนี้ด้านล่างเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะคะขาสแตนเลส
ด้านล่าง อ๋อด้านล่างนะคะ
ขาสแตนเลสทั้งเก้าอี้แล้วก็โต๊ะเลยตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
top กระจก ตรงนี้จะเป็นกระจกข้างล่างแล้วก็จะมีอีก layer หนึ่งที่เป็นแบบนี้กันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะแล้วตัวถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นงาน อันนี้ 9,600 บาทอันนี้คือราคาปกติอยู่ที่
งานไม้
12,000 บาทแล้วลูกค้าซื้อครบ 10,000 ก็ลด 20% เหลือ 9,600 บาท
ก็อันนี้คือลดแล้ว
ใช่ลดแล้วอันนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย
นี่คือลดแล้วนะคะ สไตล์
สีแบบว่ากาแฟกาแฟ coffee coffee นิดนึงจะไม่น้ำตาลเข้ม
ค่ะ ค่ะไม้หนักมากเลยอ่ะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างหนักเลยนะคะ
สวยๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นตัวโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากญี่ปุ่นเขาก็จะใช้เป็นไม้จริง
อ๋อถ้าเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวอะไรเงี้ยโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ หรือบางทีก็อาจจะเป็นแบบว่า top อาจจะไม่ใช่ไม้จริงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แล้วแต่ชิ้นงานแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ตัวงานค่ะ
เอาเป็นว่า 9,600 เนี่ยเราได้ทั้งหมด5ชิ้นเลยนะทั้งหมด 5ชิ้นเลยนะคะแล้วตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นรถ
ทั้งหมดนี้เลย5 ชิ้นเลย เป็นนี้รถเสิร์ฟค่ะเป็นเสิร์ฟคาร์ทค่ะตัวนี้
เสิร์ฟ เขาท่าจังเลยอ่ะ
รถเสิร์ฟ อันเนี้ยกำลังรอลูกค้า confirm อยู่ นี่ตัวนี้นะคะ
เพราะว่าลูกค้าสอบถามมา
ถ้าใครจะมาอาจจะทันหรือเปล่านะหรือไม่ทันต้องว่ากันอีกเรื่อง อันนี้มีลูกค้าสอบถามมาอยู่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นรถเสิร์ฟ
ค่ะ
มีตัวลิ้นชัก มีตัวใส่ไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นงานไม้
อืม
ไม้อย่างดีเลย
ไม้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย
นะไม้อย่างดีเลยค่ะล้อก็เป็นงานล้ออย่างดี
ไม้ ค่ะไม้พวกนี้ผุ
ก็คือเข็นได้จริง ใช้งานได้จริงค่ะ โชว์ได้ด้วย หรือจะวางตกแต่งมุมบ้านมุมคาเฟ่อะไรเงี้ยก็ได้แล้วตัวนี้
สุดยอดค่ะแล้วตัวนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นงานไม้
ตัวนี้ก็มาใหม่ค่ะ รอบที่แล้วอาจจะไม่ทัน
อุ้ยตัวนี้สวยรอบที่แล้วไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะว่ามาใหม่ใช่
อันนี้มาใหม่
นี่มาใหม่นี่คือสวยเลย
ราคา
สวยเลย
17,600 บาทเนี่ยเป็นไม้แล้วก็ด้านนอกเป็นกระจก
อ่าฮะ เป็นไม้อย่างดีเลยค่ะ
ใส กระจกใสนะคะอุ้ยรอบเลยอ่ะด้านในเป็นกระจกสองมองได้
นี่ คือกระจกมองได้ทั่วเลยอ่ะ อันเนี้ยก็
อุ้ยสวย
เขาจะใส่กูกระจกเงาด้านใน
ค่ะ
มันก็ทำให้เห็นว่าเวลาเราวางของเขาจะเห็นด้านหลังของตัวของที่เราวางด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสวย
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะทุกครั้งที่เรามาเนี่ยสินค้าก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปเพราะว่าโกดังแห่งนี้ค่ะเฟอร์นิเจอร์ขายดีมาก สินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยอันนี้ก็จะเป็นโซฟาอันนี้หนังแท้ไหมคะ
อ่าฮะอันนี้จะเป็นหนังลายผ้าไม่ใช่หนังแท้ค่ะ
หนังลายผ้านะคะ
ใช่แต่จะทำเป็นเหมือนลายผ้าสมัยนี้เขาชอบเนาะฮิตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นงานผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นหนังก็คือเช็ดทำความสะอาดง่าย
ค่ะ
แล้วก็แอดมินลองเอาน้ำเทหยดเป็นเม็ดเลย
ค่ะ
ก็คือกันน้ำได้ระดับหนึ่ง
อืม กันน้ำได้นะคะ
ระดับหนึ่ง
อันนี้คือราคา 14,000 นี่คือได้3ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นงาน5ที่นั่งค่ะ
3 ชิ้น
เป็นงาน5ที่นั่งได้หมดนี่เลย
และส่วนตัวนี้ค่ะเนี่ย FC ถามมายังอยู่นะคะถ้าสนใจเนี่ย 22,000 อันนี้ลดยัง
ยังอยู่ยังอยู่ อันนี้คือสวยเลย 22,000นี้ราคาลดแล้วค่ะราคาลดแล้ว
ราคาลดแล้วนะคะที่เป็นใบพัดเรือ
อันนี้คือ หนักด้วยนะ หนักด้วยนะคะ ตัวนี้สวยด้วย อันนี้ก็คือไม่ค่อยเห็นที่ไหนเนาะ
ค่ะ
นะ ไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ค่ะเดี๋ยวแลนจะแปะเบอร์ให้นะคะถ้าใครที่เห็นคลิปแล้วเนี่ยโทรสอบถามได้เลยนะคะตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิป
อันนี้จะเป็น tempered glass นี่นะคะ ลองชมอันนี้จะเป็นกระจกแบบเนี่ยค่ะ เทมตัวเนี้ยที่เขาแตกแล้วเป็นเม็ดข้าวโพดอะ
ค่ะ อ๋อ
ที่ไม่เป็นอันตรายอะไรเงี้ยเป็นกระจกอย่างด
อ๋อๆๆ
ี
เป็นกระจกอย่างดีเลยนะคะแตกแล้วถ้าแตกแล้วจะเป็นเม็ดข้าวโพดเหมือนกระจกรถเรานี่เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะประมาณนั้นนะคะเป็นกระจกที่คุณภาพหน่อย
โอเค โอเคค่ะ ไป พาพี่เดินชมค่ะว่าตัวไหน
นะคะ นี่ก็สวยนะเผื่อใครชอบงานสไตล์นี้นะคะ มาใหม่เหมือนกัน
นี่นะ อันนี้ก็มาใหม่นะคะอุ้ยสวย
กระจก ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้
สวย อุ้ยสวยเนี่ยราคา 4,000 กับ 50 บาทค่ะลดแล้ว
ใช่
ลดแล้วอุ้ยสวยมาก
อันนี้ถ้าพี่ซื้อครบ ซื้อเพิ่มอีก500ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเติม ซื้อเพิ่มอีก ครบ 10,000 ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมค่ะตัวนี้ เพราะว่าราคาตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่
อ๋อ
4,500
ค่ะ
4,500 ถ้าซื้อเพิ่มอีก500ก็ได้ลดเป็น 15% ซื้อครบ 10,000 ก็ได้ลดเป็น 20%
เพราะว่าถ้า 5,000 เนี่ยถ้า 5,000 เนี่ยเราลด 15% อยู่แล้วนะคะ
อ่า
10,000 เราลด 20% นะคะ
อ่าฮะ
ก็ซื้ออะไรก็ได้เพิ่มให้ครบ 5,000
ของใช้ก็ได้อะไรก็ได้รวมได้ทางร้านเลย
โอ้ยสุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดสวยด้วยนะตัวนี้สวยมาก
รวมได้ทางร้านเลยนะคะสามารถรวม ใช่สวยเลย
สวยมากค่ะกระจกหนามากผู้ชมกระจกหนามากเลย
แล้วก็คุณแม่ๆก็จะชอบงานประมาณนี้ นี่ก็มาใหม่เหมือนกันนี่คือใหม่กิฟเลยนะ
อันนี้
ใหม่กริบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน
เป็นงานใหม่เลย
ตู้ลิ้นชักค่ะ ตู้ลิ้นชักมือจับเป็นแบบนี้นี่
ค่ะ เก็บของอะนะ
ใช่จะชอบกันมากมาก
ราคา 3,600 บาทเนี่ย
ใช่
ตั้งโชว์แจกันให้ด้วย อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็จะเป็น sideboard อ่ะไม่ได้รวมกันกับตัวนี้นะ ตัวนี้คือเผื่อว่ามีโต๊ะที่บ้านอยู่แล้ว
ไม่รวม
อยากได้ตู้กระจกก็สามารถ
ค่ะ
add on ตัวนี้เพิ่มเติมได้เลย
โอ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
้
sideboard ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็น sideboard
sideboard ขายกสูงก็จะมีทั้งบานปิดบานโชว์ลิ้นชักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
top ด้านบนก็วางของได้ตามใจชอบเลย
ค่ะ
9,600
9,600 นะคะ
9,600 บาทตัวนี้นะคะ
9,600 บาท นี่
9,600 บาทแล้ว
ซื้อครบหมื่นลดอีก
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน
นี่นะคะ
ตัวนี้นะน่าสนใจเลยนี
อันนี้เป็น่ตู้พระไหมคะอ๋อไม่ใช่
อันนี้จะเป็นตู้บาร์ค่ะตู้บาร์ตู้จัดเก็บของนี่
ตู้บาร์ อ๋อ อ๋อ ตู้บาร์นี่ใส่ขวดจัดเสิร์ฟต่างๆนะคะ
ตู้บาร์ นี่ค่ะก็จะมีรูปมาด้วยตัวนี้
อุ้ยสวยหรูสวยหรู สวยหรูนี่นะคะ อือหือ อันนี้เหมือนงานใหม่เลยนะ ใหม่มากเลย
ค่ะค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่
ค่อนข้างใหม่นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคานะคะ ปกติเขาจะอยู่ที่ 14,000 บาท รับส่วนลดอีก 20% เหลือ
14,000 บาท
11,200 บาท
อ๋อ ลดอีก 20% นะคะ
อันเนี้ย เป็นงานค่อนข้างแบบ rare item และหายาก
นี่นะคะ
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมี ตัวงานบานสไลด์ตัวนี้ค่ะ
แล้วก็
อันเนี้ยก็ลูกค้าจะชอบ
นี่
เพราะว่า
อันนี้เป็นงาน อ๋อ เปิดสไลด์
เป็นงานไม้อย่างดีเลยนะคะ
เปิดสไลด์
เป็นงานบานสไลด์เพราะว่าจะได้ประหยัดพื้นที่
ข้างใน
คือไม่ต้องมาเสียพื้นที่เปิดอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นชั้นๆ ค่ะ
ไม่ต้องมีพื้นที่เปิดคือบางๆ พื้นที่น้อยก็วางได้
ค่ะ
ชั้นปรับระดับได้ตามความชอบเลย
โอ้โฮ สุดยอดค่ะสุดยอด
ชั้นอเนกประสงค์
สุดยอดค่ะ
จัดของได้เก็บหนังสือได้โชว์ของได้ แล้วก็มีลิ้นชักให้อีก2ตัว
ค่ะ
ด้านล่าง
นี่นะคะ ดูนะคะว่าใครชอบตัวไหนค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิป คุณสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้มาถ่ายทำค่ะ ให้ช่องทางติดต่อตามที่FC ทางบ้านต้องการแล้วนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> มีหลายๆท่านเลยบอกว่าจะติดตามยังไง
ใช่
จะสอบถามได้ยังไง เดี๋ยวแลนแปะเบอร์ให้ใต้คลิป
ตัวเสื้อผ้าเราก็มีหลายขนาดเลยค่ะ
นี่นะ
ตู้เสื้อผ้าเราก็มีหลายขนาด
โอ้โห งานที่นี่เป็นงานเกรด A ทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะ ถ้างานมีตำหนิ งานมีจุ
อือฮึ
ดตำหนิ จุดเสียหายอย่างเงี้ยทางเราก็
ตอนนี้ก็จะเป็นการแต่งแต้มให้
แต่ก็อยู่ที่ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าไม่ต้อง เราก็ไม่เก็บ
ใช่ ใช่ก็จะมีตั้งแต่แบบงานธรรมดาทั่วไปอันนี้ก็เป็นเซตนะนี่ไปยกเซตเลย
ดูค่ะดู สวยงาม สวยงาม
เนี่ย
สวยงาม ตู้เสื้อผ้านี่ชอบมากเลยอ่ะ
2 บาน 3บานไซส์ไหนใครอยากได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อยากได้ใบใหญ่ก็ เนี่ยเอาพี่ว่านะ
ได้
ซื้อไป2ใบนี้ไปกั้นห้องได้เลยนะคะ <laughs> สุดยอดค่ะนี่ค่ะ
ใช่กว้างมากนะคะ อันนี้ข้างตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นงานไม้สนกุทั้งตัวเลย
นี่นะ
ข้างใน
เปิดออกมานี่มีกลิ่นความใหม่อ่ะ
กลิ่นไม้กลิ่นไม้
<laughs> กลิ่นไม้กลิ่นความใหม่ของเขาเนี่ย 5,000 5,100
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างเห็นไหม
ลดอีก 15% เนี่ย
คือเขาก็จะแตกต่างคือมีความแตกต่างแหละค่ะจากงานบ้านเราหรืองานญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาจะมีกิมมิคของเขา
ค่ะ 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 ตอนนี้มีตู้กับข้าวมั้งไหมคะ
ตู้ครัวเหรอคะ
มี FC ถามมา
ตู้ครัวตอนนี้เนี่ยจะเหลือเป็นแบบนี้จะเหลือเป็นไซส์นี้
ตู้ครัว เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยมี FC ถามมานะคะ
จะมีเป็นแบบนี้
มี FC ถามมาตู้ครัว
ไม่ ตู้ใหม่ก็มีนะคะกำลังลง เพราะว่าที่ที่กำลังมาเนี่ยมี
อ๋อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวอย่าพลาดคลิปต่อไปนะคะ เราจะถ่ายทำมาสินค้าจากตู้คอนเทนเนอร์มาลงใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูว่า
ว่าจะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างค่ะ
จะเป็นที่นี่ที่แรกเลยมั้งเนี่ยที่จะได้เห็น
ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ที่ช่องพี่เลยนะ อันนี้คือเป็นตู้ครัวนะคะ ตู้ครัวเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็วางหม้อหุงข้าวหม้ออบลมร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยนะ
ได้เลยตัวนี้เป็นรางสไลด์อันนี้ก็จะจัดเก็บของทั่วไปจะเป็นงาน
ค่ะ ข้างล่าง
soft close นะคะ
อ๋อ
soft close คือจะช่วยเรื่องของการใช้งานเวลาเราแบบปิดแรงจะด้วยทนทานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เป็นงาน soft close แบบนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือราคานะคะ แล้วก็ลดอีก 15% แต่
อันนี้คือราคาลดแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ราคาลดแล้ว
ราคาเต็มจะอยู่ 9,000 บาทลด 15% เหลือ
อ๋อ
7,650
7,650 บาท
แต่ถ้าซื้ออะไรก็ได้ทางร้านเลยรวมกันให้ครบหมื่นก็ลดเพิ่มเติมอีกลดเพิ่มอีก5เป็น
ลด
20%
นี่ไงมันดีตรงนี้อะใช่ไหมคะ
ฮะ ใช
มันดีตรง่นี้ นี่ขนาดลดแล้ว แต่ว่าเราซื้อเพิ่มอีกเนี่ย ซื้อเพิ่มอีก 2,000 กว่า
ซื้อเพิ่มแค่ 1,000 เดียว
เราได้ลดอีก
ซื้อเพิ่มแค่ 1,000เดียว
พันเดียวเหรออ๋อเพิ่มให้เพิ่มพันเดียวด้วย
ก็จะได้ลดเป็นปรับลดเพิ่มอีกเติมอีก 5% ให้เป็น 20%
โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอดเลยเนี่ย
ก็คือแบบเหมือนว่าอยากได้หม้ออยากได้อะไรก็เอามารวมมิตรกันให้มันได้ครบหมื่นหมื่นหนึ่งก็จ่ายแค่
ค่ะ
8,000
ค่ะ เพราะว่าสินค้าในโกดังของเรามันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ก็ให้เลือกหลากหลาย
ค่ะ
มีหลายแบบนะคะ นี่ก็สวยอันนี้ก็จะเป็นงานตู้เก็บจัดเก็บของในครัวได้เหมือนกัน
นี่นะคะ โอ้โห นี่ของออกไปเยอะเลยนะ แล้วพี่มาเนี่ย พวกตู้ พวกมาจากอิตาลีอ่ะ หายไปหมดแล้วอ่ะ
อ่าฮะ ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อุ้ยขายดีอ่ะ
ใช่ชุดที่เป็นสีแดงชุดงานตู้อิตาลีก็ไปแล้วค่ะตัวนี้
ขายดีค่ะ ไปหมดแล้วเนาะ
ก็จะมีเป็นงานญี่ปุ่นนี่แหละที่อยากมีให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็กำลังตู้ใหม่กำลังมา
ค่ะ ต้องมาลุ้นกันว่าในตู้ใหม่มีอะไรบ้างนะคะ
ใช่
นี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
โทษนะคะตัวนี้ 12,000 เหลือ 9,600 บาทค่ะ อันนี้คือรับกลับบ้านได้เลยงานสวยอยู่แล้ว
12,000 หรือ 9,600 งานสวย
รางอย่างดีตัวนี้
ไม่ต้องเก็บงานเลยตรงเนี้ย
สวยเลย แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งถ้าแบบใครเป็นทันสมัยใหม่ทันสมัยหน่อยนะคะใหม่ๆแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบมินิมอลอันนี้หน้าบานก็บานสไลด์เหมือนกัน
นี่ก็งานสไลด์นะคะ
มินิมอลสวยๆใช่ พอบางทีแบบว่าคุณแม่ไม่ถูกใจคุณลูกคุณลูกไม่ถูกใจคุณแม่เนี่ยค่ะก็จะมีเขาเราก็จะมีคะกันให้หลากหลายสไตล์ให้ได้เลือก
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหน้าบานสวยสวยเลยตัวนี้
โอเค ค่ะ เนี่ยใครอยากได้ชิ้นไหนนะคะมาเลือกซื้อได้เลยค่ะสอบถามมาได้นะคะเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะวันนี้มาถ่ายทำให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านละเอียดมากเลยค่ะแล้วก็ให้ช่องทางการติดต่อสอบถามอย่างละเอียดค่ะโทรสอบถามมาได้นะคะแล้วก็ถ้าจะมาชมสินค้าก็สามารถปักหมุดมาที่โลตัสศาลายาค่ะโกดังแห่งนี้อยู่ตรงข้ามกับโลตัสศาลายาค่ะเป็นโกดังมาม่าซังสาขา2นะคะสาขา1นี่อยู่พุทธมณฑลสาย4ค่ะเป็นตู้กระจกนะคะ
ใช่หุ้มหนังค่ะตัวนี้
อุ้ยใบนี้ก็สวย อันนี้หุ้มอะไรนะ
เป็นหนังค่ะหุ้มหนัง
อ๋อหรือ อ๋อนี่หุ้มหนังขอบของเขานี่เป็นโอ้โหหรูหรามาก
โชว์กระเป๋าโชว์ของโชว์อะไรได้หมดเลยตัวนี้
เนาะ หรูหรามากเลยอันนี้
และชั้นกระจกก็คือหนาเลยนะคะคือ
ค่ะ
ทำมาเพื่อรองรับการวางของได้อย่างได้เลยตัวนี้
ค่ะ ใบนี้อยู่ที่
ใบนี้ 15,000 บาทค่ะลด 20% เหลือ
15,000
12,000 บาท
อ๋อนี่ค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย
เป็นหุ้มหนังเลยนะคะทั้งตัวใช่
ขอบเขาหุ้มหนังเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา 8,075 บาทเป็นโซฟา
อันนี้ เป็นงานสไตล์อังกฤษนะคะยุโรปนะ Chesterfield ค่ะตัวนี้
นี่นะ ค่ะ
สวยแล้วก็ตัวนี้ก็ปิดการขายแล้วค่ะ
นี่สวย
เพิ่งปิดการขายเลยใช่
นี่ก็ปิดการขายแล้ว อุ้ยรู้สึกว่าตอนนั้นงานอิตาลีนี่ปิดไปหมดแล้วเนาะเพราะตอนที่พี่มาคลิปก่อนเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ก็ ใช่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ก็ปิดการขายแล้วพอดีว่าเมื่อวานลูกค้าสอบถามไว้แล้วก็โอนจองมานี่ลูกค้าอยู่เมืองกาญค่ะ เมืองกาญไม่ได้มาเองที่หน้าร้านแต่ว่าก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์
อ๋อ ค่ะ
เป็นบริษัททักมาที่เพจเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะบอกราคาปิดพี่ได้ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ 36,000 บาท
36,000 บาทอ๋อ
ถูกมาก
เนาะ
ถูกเลยตัวนี้นะสวยแล้วคืองานแบบพวกนี้เป็นวินเทจแล้วค่ะ
สวยหรูเลยค่ะ อ
หายากน้อืยที่จะเจอแล้วก็คือของใหม่ก็อาจจะไม่ได้กิมมิคแบบนี้
ม อืม สวยค่ะสวยสวยมากสวยมากนี่กำลังเคลียร์พื้นที่ของมาลงใหม่
ตัวนี้ก็สวย ใช่นี่ก็สวย
อุ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยดูค่ะดู อุ้ยสวยมากสวยมากผู้ชม
ตัวนี้เป็นงาน showcase เป็นงานตู้โชว์ของอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จัดเก็บของโชว์ของด้านล่างได้
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้สามารถจัดโชว์ของได้อีกกุกำมะหยี่ใหม่เพิ่มเติมก็สวยแล้วตัวนี้
ตรงนี้นะคะ โหสุดยอดค่ะสุดยอดสวยงาม
11,200 บาทค่ะตัวนี้
ราคาเบาด้วย ความสวยของเขา
งานสวยราคาเบาแล้วก็ใครที่หาชุดอลลอยอยู่นะคะแต่งบ้านแต่งสวนนะแนะนำตัวนี้
อันนี้นะคะ อันนี้สนิม
มาทีไรก็หมดมาทีไรก็แย่งกันตลอด
อันนี้นะคะ
ใช่
ถือว่าเป็นงานที่ขายดีเลย
ใช่ขายดีเลยก็เลยจะไม่ค่อยเห็นวาง
นี่ราคา 8,800
8,800 ค่ะได้ไปแบบได้ไป4ชิ้นก็คือจะเป็นโต๊ะกลางกลมตัวนี้นะคะ
8,800 ค่ะ
หน้ากว้างอยู่ที่89เซนคือกว้างเลยใครมีพื้นที่ริมระเบียงหน้าบ้านจัดสวนแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดแล้วก็เป็นงานเก้าอี้แบบ
ค่ะ
armchair
แผ่นเก้าอี้
อันนี้ก็
สี่ชิ้นนี่คือเรานับร่มด้วย
ไม่รวมร่มค่ะแต่จะรวมแท่นร่ม
<laughs> ไม่รวมร่ม
รวมแท่นร่มเขามีแท่นร่มด้านล่าง
อ๋อ อ๋อโอเค
มีแท่นร่มด้านล่างจะวางแบบใส่ร่มไม่ใส่ร่มก็ได้
ค่ะ
อัลลอยเขาก็จะทนฝนทนแดดทนลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเนี้ยนะ
อยู่กลางแดด outdoor ได้
อืม
อยู่กลางแดด outdoor ได้
โอเคโอเคสวยๆทั้งนั้นเลย
ตัวนี้
อ๋อเคลียร์พื้นที่ของมาลงใหม่ค่ะตอนนี้ก็เฟอร์นิเจอร์เกรด
ใช่
A นะคะก็มีให้เลือกเยอะนะคะแล้วก็กำลังจะมาลงใหม่ค่ะท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะ
อือฮึ นี่ ตัวนี้งานอิตาลีค่ะมีปั๊มด้านหลังเลยตัวนี้
นี่ไงอิตาลีด้านบนเป็นหินอ่อน
ใช่ด้านหลังก็จะมีเขียนเลยว่า
เป็นหินอ่อน
made in Italy อะไรเงี้ยค่ะมีปั๊มมาให้
อ๋อสวยค่ะ อุ๊ยสวยจังเลยอะเงาแวบเลย
ก็ขนาดกำลังดีกระทัดรัด
อืม นี่คือราคาค่ะ
12,000 บาทค่ะท็อปหินอ่อน
ค่ะ
กระจกก็คือซอสเจียกระจกอะไรเงี้ยมีพู่มีอะไรเงี้ยสวยงาม
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะอันนี้ก็สวยนี่ก็สวย
อันนี้ก็สวยเป็นกระจก
ตอนนี้มีตู้พระไหมคะ
ตู้พระมีค่ะ
ตู้พระก็มีอยู่เนาะตอนนี้เนาะอืม
มีใช่ มีจะอยู่ด้านนู้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่มาใหม่โซนนี้
ตัวนี้ก็มาใหม่
ตัวนี้สองตัวนี้มาใหม่
สองตัวนี้มาใหม่นะคะอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้
อันนี้เป็น เป็นก็คือเราแยกกันแต่ว่าเราวางมาจัดให้โชว์ให้ดูว่า
<laughs>
สามารถเอาไปวางเป็นกระจกได้หรือเอากระจกมาวางได้คือขายแยกกันนะกระจกก็ 3,100 ใช
อันนี้ขายแยกกันนะคะเนี่ย่ กระจกนี้ 3,150 บาทนะคะนี่ 8,000 8,075
ส่วนตัวนี้ 8,075 ถ้าพี่ซื้อรวมกัน2ตัวนี้ก็ลดปรับเป็นลด 20% จากตัวนี้ลดแค่ 10% ก็จะปรับลดเป็น
ค่ะ
20% เลยจากตัวนี้ลด
อ๋อ
15% อยู่ก็ปรับลดเป็น 20% เลย ฮะ
อืม แล้วตัวนี้
ถ้าใค รสงสัยเรื่องส่วนลดก็สอบถามเพิ่มเติมได้
ค่ะได้โอเค
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานญี่ปุ่นโบราณออกแนวผสมจีนๆนิดๆ
ค่ะอันนี้ญี่ปุ่นโบราณนะคะ
เป็นงานไม้จริงแล้วก็คือโชว์ลายเส้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นชั้นเสริมฟงเสริมไฟมีตัวลิ้นชงลิ้นชักนะ
ค่ะ
ก็คือขนาดกำลังพอดีใครมีพื้นที่เหลือที่บ้านอยู่จำกัดอะไรเงี้ยก็ลองดูตู้ไซส์พวกนี้ได้
อืม
6,800 บาทนะคะตัวนี้
คอนโดเนาะจำกัดพื้นที่นะคะ
ใช่ ลองไปดูตู้พระไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะเพราะว่าก็มีหลายท่านเหมือนกันที่สอบถามตู้พระมานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตู้พระ
อือฮึ ค่ะก็ที่ร้านเนี่ยฝั่งนี้จะแยกเลยก็ฝั่งโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ค่ะเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบ็ดรอกตกปลา
ค่ะ อันนี้เครื่องดนตรีนะคะเครื่องดนตรี
อะไรที่เป็นใช่ เครื่องดนตรีก็มี มีขลุ่ยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใช้เล่นกัน
ผู้ชมค่ะโกดังแห่งนี้นะคะมีครบเลยนะสนใจอะไรก็มาเลือกซื้อกันได้ค่ะก็แลนจะแยกออกเป็นคลิปเป็น EP ให้ผู้ชมได้ชมนะคะส่วน EP นี้เราก็พาชม เฟอร์นิเจอร์ค่ะเดี๋ยวไปดูตู้พระกัน
นี่เลยค่ะตู้ผา
อ๋อด้านนี้นะ
ก็จะมีหลายสไตล์เลยจะมีแบบว่า เคร่งขรึมนิดนึงหรือว่าจะทันสมัยอะไรเงี้ย
อันนี้อยู่ด้านในเดี๋ยวเปิดออกมาหมดเลยค่ะเดี๋ยวเปิดออกให้พี่ดูหน่อยเพราะหลายๆท่าน่ไม่
นี
นี่เนาะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะตู้พระจะเป็นลักษณะนี้นะคะสามารถเปิดออกมาได้วางหิ้งพระไว้ข้างในเวลาเราไหว้พระเสร็จแล้วก็สามารถปิดตู้แล้วก็วางของวางอะไรข้างบนได้นะ
ใช่ วางดอกไม้อะไรข้างบนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยงาม
จะเป็นปิดแบบ
สวยง เมื่อก่อนอะมาเห็นใบใหญ่ๆเลยตอนนี้ไม่มีแล้วขายไปหมดแล้วนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ขายไปหมดแล้วใช่
อย่างที่บอกค่ะโกดังแห่งนี้นะคะงานถ้ามีตำหนิมีร่องมีรอยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ทางโกดังก็จะเก็บงานให้ถ้าลูกค้าอยากจะให้เราเก็บเราก็เก็บงานให้นะคะแต่ถ้าบอกว่าต้องการแบบนี้แหละเดิมๆก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ อือฮึ ค่ะ ก็ได้แจ้งได้แจ้งได้
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะเวลาเก็บงานไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มี
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่เชิญน้องด้านนู้นค่ะ
ได้ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะ
อันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าซื้อแล้วค่ะก็กำลังรอไล่แพ็คส่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เราก็กำลังแพ็คแบบนี้นะคะแพ็คให้อย่างดีเลย
ใช่อันนี้ลูกค้าฝากไว้ก่อนกรณีลูกค้าฝากไว้อะไรเงี้ยค่ะก็15 วันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เราก็จะแพ็คไว้ให้แบบนี้
ค่ะ
คือกันฟงกันฝุ่นอะไรไว้ให้ก่อน
อันนี้ส่งทั่วประเทศไหมคะ
ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ส่งทั่วประเทศนะ
ส่งทั่วประเทศค่ะ
ก็มีหลายๆท่านสอบถามมาว่าส่งไหมส่งนะคะส่งสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะส่ง
ส่งค่ะส่ง <laughs> ใช่แต่ก็คือจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายในการส่งก็คือเป็นค่าส่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันได้
คุยกันได้แต่เราก็คือเราดีลกับตัวขนส่งเอกชนทั่วไปก็คือเขาเรียกมาเท่าไหร่เราก็แจ้งตามนั้นเลยทางร้านไม่ได้บวกเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันได้เพราะว่า อืม อืมโอเค
ให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายปลายทางกับคนขับได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็คือให้ชำระกันปลายทางได้เลยจะได้แบบว่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ค่ะโอ๊ยดีนะอย่างงี้นะ
แต่เราก็จะเช็คก่อนว่าค่าส่งประมาณนี้ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยจ่ายชำระกับปลายทางได้เลยอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
ส่วนค่าสินค้าก็คือจ่ายกับเราแต่ค่าขนส่งเนี่ยคือชำระปลายทางได้เลย
ชำระปลายทางได้เลย
ใช่จะได้แบบว่าสบายใจทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ก็มีค่าจัดส่งตามระยะทางอย่างเช่นถ้าเป็นในกรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงเช่นสมุทรสาครบางพลีสมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่เราสามารถจัดส่งได้ภายในวันเดียวถึงเนี่ยก็จะเรียกเป็น Lalamove ให้
อ
ค่ะก็จะมีรับประกันสินค้าระหว่างการจัดส่ง
ืม
ช่วยยกช่วยประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งตรงให้ถึงบ้านเลย
อืมโอเค
ประมาณนี้
สอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะถ้าไม่เข้าใจ
พยายาม ค่ะพยายาม save ให้ลูกค้ามากที่สุดว่า
ค่ะ
อะไรยังไงไม่ต้องไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปเสียแรงยกเองไงให้เขายกให้เลยจบอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็นมีลิ้นชักนะคะอันนี้ไปเก็บเอกสารต่างๆนะคะมีลิ้นชัก
อือฮึ อันนี้จะมีกุญแจด้วย
มีกุญแจให้ด้วยนะ
มีกุญแจด้วยหากุญแจก่อนกุญแจหรือว่าพี่เขาเก็บไปแล้ว
นี่
เอ๊กุญแจไปไหน
มีกุญแจเก็บให้ด้วย
อันนี้เขาจะมีกุญแจมาให้
ค่ะ
ล็อกสองตัว
นี่เก็บเอกสารต่างๆนะคะ
อือฮึ
เอกสารการงานต่างๆนี่คือราคาค่ะราคาเอ๊ะบอก2ตัว2ตัวหมายถึงราคาเท่ากัน
สองตัวก็คือสองชิ้นนี้
ได้ 2ชิ้นเลยเหรอ
สองชิ้นนี้ใช่15,000
อ้าวจริงเหรอ
ใช่15,600 บาทคือได้ไปสองชิ้นนี้เลย
โอ้โฮนี่นะคะหน้ากว้างประมาณ 3เมตร3 เมตรกว่า
คุ้มเลย คุ้มมาก ก็คือถ้าสองตัวรวมกันประมาณ2 เมตร 20
2 เมตร 20 2ตัวรวมกันนะคะ
สองตัวรวมกัน2 เมตร 20 ความสูงเท่ากันหน้าความลึกด้านข้างเท่ากันค่ะตัวนี้สูง 182ด้านข้างลึก47หน้ากว้างตัวต่อตัวเนี่ยคือ
2 เมตร 20 ดูความกว้าง ความสูง แล้วดูราคา ดูรา
109 เซน ถ้าจะวางเช็คกัน2ตัวก็เผื่อพื้นที่ไปประมาณ2เมตร20
อ๋อ โอ้โอเค
ประมาณนี้
อุ๊ยสุดยอดเลยได้2ตัวคู่
15,600 บาทค่ะคุ้มมาก
ค่ะคุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมากเลยตัวนี้ ด้านในก็จะเป็นงานลิ้นชักแบบนี้
นี่นะ
จัดเก็บของเสื้อผ้าพับเอกสาร
ได้เลย
อะไรได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าคือแล้วแต่ลูกค้าจะ adapt ใช้เอาว่าอยากใช้แบบไหนก็คือเป็นงานไม้อย่างดีนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
โอเค โอ้โอเคอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบกระทัดรัดนะคะ
ตัวเครื่องแป้ง
ราคา 8,800 บาทค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้
นี่
งานเขาสวยงานเขาละเอียดนะคะ
ค่ะ
งานแบบเก็บละเอียดเก็บประณีตมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทันสมัยนิดนึงของนิโตริค่ะตัวนี้
อันนี้นะคะ
เป็นงานแบรนด์ชั้นนำของญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะที่ก็มีมาเป็น branding ที่ไทยด้วยคือมาเหมือนมี shop ที่ไทยขายที่ไทยเขาจะขายพวกอุปกรณ์แต่งบ้านของใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้เป็นของนิโตริ โครงไม้แข็งแรงค่ะทั้งเก้าอี้แล้วก็ตัวโต๊ะ
อันนี้คือ ค่ะ อันนี้คือราคานะคะ
13,600 บาทค่ะได้ไปยกเซตนี้เลย
ค่ะ
ทำความสะอาดตัวเบาะเพิ่มเติมให้ค่ะตัวนี้
ค่ะวันนี้พี่ขอบคุณน้องมากนะคะ
ได้ค่ะ
ที่พาชมสินค้านะคะ
ยินดีมากเลย
วันนี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่แลนมารบกวนใหม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครมาบอกมาค่ะถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่ามาจากที่แลนด์ก็ทักมาทักทายที่หน้าเคาน์เตอร์ได้นะคะ
โอเคค่ะวันนี้พี่ขอบคุณน้องมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านเช่นเดียวกันนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะสินค้าเฟอร์นิเจอร์ค่ะของโกดังมาม่าซังนะคะวันนี้แลนแปะเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะคุณสามารถโทรสอบถามมาได้เลยหรือว่าถ้าจะมาถึงโกดังนะคะก็สามารถสอบถามเส้นทางได้ว่ามายังไงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆค่ะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ